สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ปุยฝ้ายนะคะโตโยต้าโคราช1988 สาขาบายพาสค่ะ ค่ะจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะฝ้ายได้พาชมรถรุ่น Toyota Revo D เนาะได้แปลง GR Sport สีขาว สีเทา สีดำสำหรับวันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชมรถรุ่น Rocco 2.4 สีเขียวเนาะอันนี้จะเป็นแปลง GR Sport นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแปลงอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าเราได้แปลง GR Sport เนาะตั้งแต่ด้านหน้าเลย รวมมาถึงชายด้านล่างนะคะ เราก็ได้ทำสีให้เป็นสีเขียว ซึ่งจากเดิมของเขาจะเป็นสีเทาเนาะก็คือได้แปลง แล้วก็ได้ทำสีให้เป็นสีเขียวเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ถัดมาอันนี้จะเป็นกันแมลงนะคะ อันนี้ก็คือเราแถมให้เพิ่ม ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดแปลง GR Sport เราก็จะแถมโลโก้ GR Sport ให้ด้วยค่ะ สำหรับรุ่น Rocco ก็จะได้พร้อมกับ กล้อง 360 องศานะคะ Rocco ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 2 จุด ถัดมาที่เบ้าไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกก็จะได้เป็นไฟตัดหมอก LED มาแล้วเนาะ ถัดมาจะเป็นซุ้มล้อ ซุ้มล้อจากเดิมของเขาจะเป็นสีดำ สีดำ ตัดกับสีดำ แล้วก็เป็นแถบเทา อันนี้ก็คือได้ทำสีสีเขียวเป็นสีเดียวกับตัวรถ ก็คือได้ทำการเปลี่ยนสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้แล้ว ส่วนล้อจะเป็นล้อขอบ 18 ล้อเป็นล้อลาย Rocco เลยค่ะ อันนี้ ถัดมาเป็นกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะเป็น ทำเป็นสีดำเงานะคะ รุ่น Rocco ก็จะมาพร้อมกับ ได้ blind spot ก็คือ เตือนเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับสายตา แล้วก็มาพร้อมกับ RCTA เตือนเมื่อมีรถหรือวัตถุอยู่ ด้านหลังขณะถอยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นมือเปิดสีดำเนาะตัดกับสีรถ ดูสปอร์ตมากขึ้น ถัดมาด้านข้างก็จะได้ roll bar roll bar ก็จะเป็น roll bar สไตล์ Rocco เลยค่ะอันนี้ มาพร้อมกับกระบะ liner แบบไร้ขอบนะคะ ถัดมาด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะได้เซ็นเซอร์ท้ายเนาะ4จุด ค่ะ ก็จะได้มาพร้อมกับข้อมือเปิดฝาท้ายสีดำนะคะ แล้วก็รุ่น Rocco ก็จะได้พร้อมกับกล้องถอยออกจอค่ะ สำหรับรุ่น Rocco นะคะ ก็จะได้มือเปิดแบบอัจฉริยะค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ในรัศมี 80 เซนนะคะ เราก็จะสามารถเปิดได้เลย โดยไม่ต้องปลดล็อกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะสำหรับรุ่นนี้จะได้เป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนัง ฝั่งคนขับก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทางด้านคนขับเลยค่ะ แล้วก็จะได้เป็น push start มาให้แล้ว พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction ค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ touch screen ค่ะ รองรับบลูทูธ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะพิเศษได้เป็นแอร์ด้านหลังด้วยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันสวยๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นส่วนลดเงินสดส่วนลดดอกเบี้ย หรืออยากได้โปรโมชั่นแบบไหนสามารถโทรมาสอบถามฝ้ายได้ที่เบอร์นะคะ 0612245693 ค่ะ 0612245693 เซลล์ปุยฝ้ายนะคะสำหรับวันนี้ปุยฝ้ายก็ต้องไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลล์ปุยฝ้ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At last my love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's.